สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอน Online นะครับ คุณครูครับเวลาที่เราทำสื่อการสอน ด้วย PowerPoint อย่างเงี้ยนะครับ หรือ Canva นะครับ เราทำสื่อการสอนนะครับ แล้วเราก็ แทรกรูปภาพเข้ามานะครับ อย่างเช่นเอาภาพ นี้เข้ามาเป็นภาพ คุณครูนะครับ ซึ่งเป็นภาพ นิ่งนะครับ ภาพนิ่งแบบนี้นะครับ ครูกำลังสอนนะครับ ใช้ ไม้ชี้ไปที่กระดานดำอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเวลาเราใช้นี่นะครับ เรานำเสนอ นะครับขึ้นแบบนี้ ภาพมันก็นิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำให้ภาพคุณครูเนี่ยนะครับ มีการเคลื่อนไหว มันก็คงจะเกิดเป็น animation นะครับ ภาพ animation ที่ น่าสนใจขึ้นกว่าเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีวิธีที่จะทำให้คุณครูเนี่ย เคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนไหว โดยเอา ไม้นี่นะครับที่ชี้นี่ชี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ จะทำอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลยนะครับ เราสร้าง สไลด์เรียบร้อยนะครับ มีคุณครูเอาภาพคุณครู ท่านนี้แหละนะครับ เราก็ คัดลอกครับภาพคุณครูนี้นะครับ โดย กด Ctrl ครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกเมาส์ลากออกมาครับ เป็นหนึ่งรูปนะครับ ก็ Ctrl ดีครับ คลิกเมาส์ลากออกมา เป็น 3 รูปครับ3รูปนะครับ จากนั้นครับ เราจะเอาเฉพาะข้อมือกับไม้เรียวเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ครับ เราก็ มาที่ครอบนะครับ ครอบตัดครับ ตัวนี้ ผมจะเอาเพียงแค่นี้ ข้อมือครับ นี่ก็ส่วนที่เหลือก็ ครอปออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ครอบตัดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะได้เพียงแค่นี้นะครับ วางไว้ก่อนครับ ต่อมาครับ รูปคุณครูนะครับ รูปนี้ก็จะตัดข้อมือออก ให้เหลือเฉพาะ ครูนะครับ เข้ามาที่ ครอปอีกครับ แล้ว ก็ลากเข้ามา ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก ครอปอีกครับ จากนั้นครับ เราก็เอาข้อมือนี่ครับ มาวาง ถ้าเราวางปกตินะครับ ไม้ก็จะชี้ เข้ากันเลยกับตัวนี้ ทีนี้ครับ เราก็ให้ ไม้นี่ลง ไปนิดนึงครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ กดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็คลิกที่รูปครูครับ นะครับ สังเกตว่า จะ มีเส้น ครอบครูครอบข้อมือตรงนี้ครับ เรา เอาเมาส์เป็นลูกศรสี่ทิศคลิกขวา เลื่อนลงมาที่บันทึก เป็นรูปภาพ บันทึกเป็นรูปภาพ ครับ ก็ เอาไว้ที่ เดสก์ท็อปนี่แหละนะครับ ตั้งชื่อว่า 1 แล้วกันครับ ภาพ1แล้วก็ บันทึกครับ ต่อมาครับ รูปนี้ครับ รูปต้นแบบนี้ครับ เราก็ คลิกขวา บันทึกเป็น เอาไว้ที่เดิมครับเดสก์ท็อปเหมือนเดิมครับ ตั้งชื่อเป็น 2 ก็ได้ครับ แล้วก็บันทึกครับ โอเคครับจากนั้น เปิด Google ขึ้นมาครับ เราไปใช้เว็บไซต์ นะครับ ที่มีชื่อว่า ezgif.com ครับ นี่นะครับ ez นะครับ ezgif.com แล้วก็ Enter เข้าไปครับ เข้ามาในเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ มาตรงที่ GIF Maker นะครับ เราจะทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ แบบ GIF นะครับ คลิกครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Select Image นะครับ เลือกไฟล์ คลิกครับ เลือกไฟล์ มาที่ Desktop นะครับ เมื่อสักครู่เราเซฟไว้เป็นภาพที่ 1 กับ 2 ครับ คลิก แล้วก็ Shift ค้างไว้ คลิก เอาเข้ามาทั้ง 2 รูปเลยครับ Open เข้ามาครับ ก็จะขึ้นมา 2 ไฟล์ที่เลือกเข้ามาครับ จากนั้นเราก็มาที่ Upload and Make a GIF นะครับ ตรงนี้นะครับ Upload and Make a GIF เนี่ยครับ Your image are not equally size นะครับ ก็คือภาพสองภาพมันไซส์มันไม่เท่ากัน ขนาดไม่เท่ากันนะครับ เราก็คลิกตรง Resize ตรงนี้ครับ คลิกครับ Resize เพื่อให้ภาพนะครับ มีขนาดเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ไม้เรียวตรงนี้ลง ตรงนี้ชี้ขึ้นนะครับ เราจะตั้งค่า สมมติ delay ชี้ลงเนี่ยเอาสัก10ขึ้น20ลองดูนะครับว่ามันจะขึ้นลงเร็วขนาดไหนนะครับ เลื่อนลงมาครับ แล้วมาติ๊กที่ Don't Stack Frame ตรงนี้ครับ Don't Stack Frame คลิกครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ Make a GIF ครับ Make a GIF ครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ชี้ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ครับ แบบนี้เร็วนะครับ ถ้าจะให้ช้าเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเลข delay เนี่ยนะครับ ยิ่งตัวเลขมากนะครับ ก็จะช้านะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ทีนี้เราสาธิตเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เมื่อเราได้แล้วครับ เราก็เซฟครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ที่เซฟคลิกครับ เซฟ ก็จะเซฟเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ เรากลับไปที่ PowerPoint ของเราครับ ภาพนี้เราก็ลบออกเลยครับ ลบออกเลย คุณครูคนนี้ที่อยู่นิ่งๆ เราก็ลบออกเลยครับ แล้วเราก็ไปแทรกเอาภาพที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ น่าจะอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ ดูซิ ไหนล่ะ อยู่ที่ดาวน์โหลด ที่ดาวน์โหลดครับ แทรกเข้ามาครับ ลองรันสไลด์ดูครับ คุณครูก็จะชี้ไม้ขึ้นลงขึ้นลงครับ เป็นภาพ animation นะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ทำภาพ animation จากภาพนิ่งนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยเว็บไซต์นะครับ ด้วยเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า ezgif นะครับ ezgif ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ ezgif นะครับ ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้นะครับ ให้เคลื่อนไหวได้นะครับ จากภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ